นึกถึงอาหารที่ดีต่อสุขภาพที่สุดในโลกแล้ว คุณอาจคิดถึงผักใบเขียวหรือปลาสดๆ แต่เตรียมใจให้พร้อมเถอะ เพราะการค้นพบล่าสุดนี้จะพลิกมุมมองของคุณไปเลย อัลมอนด์ได้คะแนนโภชนาการสูงสุดถึง 97 จาก 100 คะแนนทำให้มันกลายเป็นราชาแห่งอาหารสุขภาพที่แฝงความน่าสนใจไม่น้อย แต่มาดูกันว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าอาหารชนิดไหนคือตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพของเราบางคนอาจคิดว่าการกินผลไม้และผักเยอะๆก็เพียงพอแล้ว แต่ในความเป็นจริงการรับประทานอาหารที่หลากหลายรวมถึงผลไม้ผักถั่วเมล็ดพืช และเนื้อสัตว์มีความสำคัญมาก เพราะมันช่วยลดความเสี่ยงของโรคหนักๆ เช่นโรคหัวใจเบาหวานความดันโลหิตสูงอัมพาตและมะเร็งได้อย่างเห็นได้ชัดลองนึกภาพดูสิหากคุณกินอาหารแบบนี้เป็นประจำคุณอาจป้องกันโรคเหล่านี้ได้มากกว่าที่คิดเลย และนี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไป นักวิจัยได้ทำการจัดอันดับอาหารกว่า 1,000 ชนิด โดยประเมินจากปริมาณสารอาหารและประโยชน์ต่อสุขภาพโดยรวม เพื่อช่วยให้ทุกคนเลือกกินได้อย่างชาญฉลาด จากการศึกษาที่เผยแพร่โดยเซอริไลฟ์พวกเขาได้จัดอันดับอัลมอนด์ให้เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงสุดในโลกด้วยคะแนน 97 จาก 100 เต็มแซงหน้าทั้งผักผลไม้ และแม้แต่เนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆ อย่างสบายๆ อัลมอนด์อุดมไปด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ซึ่งเป็นประเภทของไขมันที่ดีต่อสุขภาพที่ช่วยบำรุงหัวใจลดระดับน้ำตาลในเลือด และลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานนอกจากนี้ยังเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระโปรตีน และใยอาหารสูง ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณรู้สึกอิ่มนานแต่ยังปกป้องเซลล์ในร่างกายจากความเสียหายอีกด้วยลองนึกถึงว่าการกินอัลมอนด์เป็นมื้อว่างเล็กๆน้อยๆอาจช่วยให้คุณไม่หิวบ่อย และยังได้สารอาหารครบครันแบบไม่ต้องเคี้ยวเยอะ มาดูสารอาหารเด่นๆในอัลมอนด์กันเถอะ เพื่อให้คุณเข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มสนใจโภชนาการ แมกนีเซียมช่วยควบคุมความดันโลหิต และระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพเหล่านี้ วิตามินอ e เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญมากช่วยปกป้องเซลล์จากสารพิษและความเครียดจากสิ่งแวดล้อม ทองแดงและแมงกานีส สารเหล่านี้ช่วยในการสร้างพลังงานสำหรับร่างกาย และดูแลระบบประสาทให้คุณรู้สึกสดชื่น และมีสมาธิมากขึ้น ไฟโตสเตอรอลช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลไม่ดี LDL ในเลือดลดความเสี่ยงของโรคหัวใจโดยตรง และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้แต่กลับสำคัญมาก สุขภาพที่ดีไม่ใช่แค่เลือกอาหารที่มีคุณค่าโภชนาการสูงเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวข้องกับจุลชีพในลำไส้ หรือที่เรียกว่าไมโครไบโอมในลำไส้ ซึ่งเป็นชุมชนของแบคทีเรียดีๆในระบบย่อยอาหารมีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพทั้งกายและใจจนถูกเรียกว่าเป็นสมองที่สองของมนุษย์ เพราะมันช่วยในการย่อยอาหารสร้างวิตามิน และแม้กระทั่งส่งผลต่ออารมณ์ และการนอนหลับของคุณลองนึกถึงหลังจากกินอัลมอนด์คุณอาจรู้สึกดีขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจ เพราะจุลชีพเหล่านี้ทำงานร่วมกับสารอาหารในอัลมอนด์เพื่อรักษาสมดุลในลำไส้ แต่บอกตรงๆนะครับแม้อัลมอนด์จะยอดเยี่ยมขนาดนี้แต่ผู้เชี่ยวชาญเตือนอย่ากินอาหารชนิดเดียวซ้ำๆ เพราะร่างกายต้องการสารอาหารหลากหลายเพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์ลองผสมอัลมอนด์เข้ากับอาหารอื่นๆ เช่น โรยในสลัดหรือกินกับโยเกิร์ต เพื่อให้ได้ประโยชน์ครบถ้วน และหลีกเลี่ยงการขาดสารอาหารสำคัญ มาดูรายชื่ออาหารที่มีคะแนนสูงสุดในรายงานนี้กันเถิดเพื่อให้เห็นภาพรวม อันดับ 1 อัลมอนด์ 97 คะแนน ราชาแห่งโภชนาการ อันดับ 2 น้อยหน่าเชอริโมย่า 96 คะแนน ผลไม้แปลกๆที่เต็มไปด้วยสรรพคุณ อันดับ 3 ปลากระพงทะเล 89 คะแนน เลือกจากทะเลที่สดใหม่เพื่อสุขภาพ อันดับ 4 ปลาตาเดียว 85 คะแนน อีกตัวเลือกจากทะเลที่มีโปรตีนสูง อันดับ 5 เมล็ดเจีย 85 คะแนน เมล็ดพืชเล็กๆที่ให้พลังงานเต็มเปี่ยม อันดับ 6 เมล็ดฟักทอง 84 คะแนน เหมาะสำหรับมื้อว่างเพื่อสุขภาพหัวใจ อันดับ 7 ผักสวิสชาร์ด 78 คะแนน ผักใบเขียวที่บำรุงร่างกายอย่างครบถ้วน อันดับ 8 มันหมู 73 คะแนน พลิกความเชื่อ มันเขียวนี้ติดอันดับสูงกว่าบรอกโคลีในบางมุมมอง อันดับ 9 บีทริน หรือใบสีเขียวของหัวบีทรูท 70 คะแนน ใบจากรากบีทรูทที่ให้ไนเตรตสำหรับเลือด อันดับ 10 ปลากระพงแดง 69 คะแนน ปลาสดๆอีกตัวที่หายากแต่คุ้มค่า และนี่คือจุดที่อาจสร้างความขัดแย้ง บางคนอาจโต้แย้งว่าอัลมอนด์เป็นราชาแต่ทำไมมันหมูถึงติดอันดับ 8 แซงบรอกโคลีไปได้ คุณคิดอย่างไร มันหมูมีไฟเบอร์สูง และวิตามินซีที่ช่วยบำรุงผิว และภูมิคุ้มกัน แต่บางคนอาจเห็นว่าบรอกโคลีมีวิตามินเคและสารต้านมะเร็งที่แข็งแกร่งกว่านี่อาจเป็นมุมมองที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ในที่สุดอัลมอนด์เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงสุด ในโลกด้วยคุณสมบัติ ที่ช่วยบำรุงหัวใจลดคอเลสเตอรอลและเสริมภูมิคุ้มกัน แต่การมีสุขภาพดีที่ยั่งยืน ยังต้องอาศัยการกินอาหารหลากหลายรวม ถึงการออกกำลังกายและพักผ่อน เพียงพอลองเริ่มต้นด้วยการเพิ่มอัลมอนด์ในเมนูประจำวันดูสิคุณอาจรู้สึกเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกอย่างรวดเร็ว แล้วคุณล่ะคุณเห็นด้วยกับอันดับนี้หรือไม่อัลมอนด์เป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับคุณหรือเปล่า และมีใครคิดว่ามันหมูควรได้อันดับสูงกว่านี้ไหม แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ผมอยากฟังมุมมองที่แตกต่างกันเพื่อแลกเปลี่ยนไอเดียกัน